สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับการอ่านงบการเงินอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นภาคต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ ที่คลิปที่แล้วจะบอกว่าในวันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับการดูแต่ละตัวเลยว่าแต่ละตัวมีความหมายยังไง แล้วก็นักลงทุน วี ไอ ควรจะดูอะไรบ้าง วันนี้เราก็มาดูงบการเงินของ CPALL เหมือนเดิมนะคะ
มา เริ่มต้นกันเลยก็คือตัวแรกนะคะ สินทรัพย์โดยรวมเนาะสินทรัพย์รวมหมายถึงอะไร หมายถึงว่าบริษัทนั้นน่ะถือสินทรัพย์หรือมีสินทรัพย์ครอบครองเนี่ยอยู่เป็นมูลค่ากี่ล้านบาทเนาะอันนี้หน่วยจะเป็นล้านบาทนะคะ ตัวเลขเนี้ยก็หมายความว่าสินทรัพย์เช่นมีอะไรบ้าง เช่น ที่ดินอาคาร โรงงาน หรือเครื่องจักรเนี่ยถือว่าเป็นสินทรัพย์หมดเลย ซึ่งสินทรัพย์รวมตัวนี้จะเท่ากับสัดส่วนของหนี้สินรวมบวกกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ อันนี้เราลองบวกกันก็ได้นะคะ บวกกันแล้วจะได้ เป็นสินทรัพย์รวมเลย คือตัวเลขจะตรงกันเป๊ะๆเลยอ่ะ ในส่วนถัดมานะคะคือหนี้สินรวมหนี้สินรวมก็แน่นอนเป็นเป็นส่วนหนึ่งของสินทรัพย์รวมเนาะอย่างที่บอกตะกี้เนาะซึ่งหนี้สินที่ดีจะต้องมีการลดลงในทุกๆปี แต่ถ้าเกิดมันไม่ลดก็ต้องไปดูอีกทีว่าเอ๊ะบริษัทเนี่ยมีการลงทุนเพิ่มหรือเปล่าเช่นไปกู้กู้เงินมาเนี่ยอ่ะกลายเป็นหนี้เนาะกู้เงินมาเพื่อลงทุนอ่ะขยายกิจการต่อหรือเปล่า ถ้าทำอย่างเงี้ยแสดงว่าถือว่าดีเนาะแต่เราก็ต้องดูว่าเออหนี้สินที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันมัน มันดีหรือเปล่าแล้วแต่คนวิเคราะห์เลยละกัน แล้วแต่ว่าคุณรับได้หรือเปล่าสำหรับหนี้สินตรงนี้เนาะ และสำหรับหนี้สินที่ดีนะคะ ควรที่จะไม่เกินครึ่งหนึ่งของตัวสินทรัพย์รวมเนาะ ถ้าเกิดเกินครึ่งนึงเนี่ยถือว่ามีความเสี่ยงละกันเสี่ยงที่จะสมมุติว่าถ้าบริษัทเจอวิกฤตหนักๆเนี่ยอย่างโควิดเนี่ยอาจจะยิ่งกว่าโควิดในภายภาคหน้า คือบริษัทไม่สามารถที่จะ ทำกำไรได้เนาะแล้วหนี้สินเนี่ยที่กองอยู่เนี่ยเขาจะจัดการยังไงใช่ไหมอันนี้ถือว่าเสี่ยงเนาะถ้าหนี้สินเยอะๆถือว่าเสี่ยงเราไม่ชอบเนาะโอเคในส่วนต่อไปส่วนของผู้ถือหุ้นแล้วกัน ผู้ถือหุ้นก็คือส่วนของที่เป็นเจ้าของเลยจริงๆที่หักเป็นสินทรัพย์ที่หักหนี้หนี้ออกไปแล้วอ่ะเออเป็นส่วนสินทรัพย์ที่เราเขาเป็นเจ้าของจริงๆเนาะมีเท่าไหร่ซึ่งถ้าเกิดเติบโต เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีเนี่ยถือว่าโอเคเลยดีฉะนั้นในสามตัวเนี่ย เขาเรียกว่างบดุลเนาะซึ่งถ้าสินทรัพย์รวมเติบโตขึ้นถือว่าดีแต่หนี้สินต้องลดลงถือว่าดี ฉะนั้นสัดส่วนของผู้ถือหุ้นต้องเพิ่มขึ้น คือยอดเยี่ยมเนาะบรรทัดต่อไปคือมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วก็ไม่มีอะไรหมายถึงว่าบริษัทได้ชำระหุ้นไปแล้วตั้งแต่ที่หุ้นออกขายหุ้นเนี่ยตั้งแต่แรกเนาะชำระไปแล้วก็ เท่าเดิมทุกๆปีควรจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าบริษัทไม่มีการเพิ่มทุนเข้ามาก็คือไม่มีการขายเพิ่ม เนาะ ต่อไปก็คือรายได้รวมรายได้รวมก็ควรที่จะเติบโตในทุกๆปีซึ่ง CPALL ก็คือโตโตดีในทุกๆปีเลยฉะนั้นแต่รายได้รวมตรงนี้ไม่ได้หักเรื่องของ รายจ่ายเนาะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราหักรายจ่ายไปแล้วมันจะออกมาเป็นตัวกำไรสุทธิ ซึ่งกำไรสุทธิแน่นอนก็ควรจะเติบโตดีขึ้นในทุกๆปีเหมือนกันอย่าง CPALL เขาทำได้ดีเลยตอนแรกปีห้าเก้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านเนาะก็เติบโตเป็นเอ่อ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านแล้วก็ สองหมื่น เนาะแล้วก็ สองหมื่นสองพัน เนี่ยคือโอเคเลย ตัวต่อมาคือค่า อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี เป็นความหมายก็คือบริษัทเนี่ยมีความสามารถในการทำกำไรออกมาได้มากน้อยแค่ไหน เป็นคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวของ อาร์ โอ เอ ย่อมาจาก Return on Asset นะคะ Asset ก็คือสินทรัพย์ หมายความว่าอะไร หมายความว่าสินทรัพย์ที่บริษัทถืออยู่เนี่ยสามารถทำกำไรให้บริษัทได้กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง ฉะนั้นในค่าที่นักลงทุนชอบก็คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปบวกๆ ก็จะถือว่ายอดเยี่ยมเลย แต่ใน CPALL ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ แปดจุดเก้าสี่ นะคะ ช่อง ช่องสุดท้ายเนาะ ช่องปี หกสอง เนาะ ถือว่า ถือว่าดีเลยแล้วกัน สำหรับในกลุ่มของค้าปลีกเนาะ คือ CPALL เนี่ยถือว่าสูงที่สุดใน ในกลุ่มค้าปลีกแล้ว ตัว อาร์ โอ เอ นะคะ ส่วนของ อาร์ โอ อี อาร์ โอ อี คือ เอ่อ บริษัทสามารถทำกำไรจากการระดมเงินทุนเนี่ย จากนักลงทุนเนี่ยได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะ ยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะแสดงว่าบริษัทมีความสามารถในการเอาเงินเนี่ยไป จัดสรรไปทำกำไรได้เยอะมากขึ้นนะ ก็ ค่าที่เรา accept เนาะ ก็คือ สิบ บวกบวกเหมือนกัน ในส่วนของ CPALL ทำได้ถึง ยี่สิบห้า เนาะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงมาก ไม่มีใครน่าจะสูง ถึง ยี่สิบ กว่าเนี่ยหายากจริงๆ เนาะ ต่อไปก็คืออัตรากำไรสุทธินะคะ ก็คือ เอากำไรสุทธินี่แหละมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าต่อปีเนี่ย บริษัทเนี่ยสามารถทำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ สมมติว่าสมมติมีร้อยเนาะ สมมติบริษัทมีร้อยบาท แต่บริษัทสามารถทำกำไรได้ สามจุดเก้าหนึ่ง นะ ใน ในส่วนของปี หกสอง เนาะ สามจุดเก้าหนึ่ง ถือว่าโอเคเลยนะ ได้กำไรมาเกือบสี่บาทในต้นทุนแค่ ร้อยบาท สำหรับกลุ่มค้าปลีกเนาะ โอเค เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาคือช่องของราคาล่าสุดว่า ราคากี่บาทเนาะ ซึ่งย้อนหลังไปประมาณ ห้า ปีเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หกสิบจุดสองห้า ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ต่ำสุดในรอบ ห้า ปีเลยนะ ซึ่งถ้าใครเล็ง CPALL อยู่ก็ ก็ควรจะเข้าปีนี้ เนาะ แต่จะเข้า ตอนไหนเนี่ยควรจะไปดูกราฟ ไปดูกราฟทางเทคนิคว่าเข้าตรงไหนถึงจะคุ้ม คุ้มค่ามากที่สุดละกันเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาก็จะไปพูดในคลิปถัดๆไปนะคะ ต่อมานะคะ เรื่องของค่า พี อี ratio กับ พี บี วี ratio นะคะ ซึ่งก็เคยพูดไปแล้วในเพจนะคะ ก็สามารถกลับไปหาอ่านได้เนาะ โอเค ในส่วนต่อไปบรรทัดสุดท้ายเลยละกัน ก็คือเรื่องของ เอ่อ เปอร์เซ็นต์ yield นั่นเอง ก็คือเงินปันผลตอบแทนเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งในล่า อ่า ล่าสุดนะคะ ปี หกสาม เลยละกัน อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เนาะ ก็ ถือว่าคุ้ม คุ้มกว่าการเอาเงินเราไป ไปฝากประจำซะอีกเนาะ ธนาคารตอนนี้ฝากประจำก็อาจจะบาทกว่าๆเนาะ ถ้าเป็นออมทรัพย์ก็อยู่ที่เหลือ ศูนย์จุดห้า บาทแล้วอะ บาง บางแบงก์ก็ ศูนย์จุดสาม เนี่ย ก็ถือว่าถ้าใครที่มีเงินเย็นๆเนาะ แล้วไม่คิดจะ เอ่อ ใช้เลย ไม่คิดจะแบบฝากถอนฝากถอนเรื่อยๆอ่ะ เออ ถ้าเกิดว่าเย็นๆเลยก็ให้มันเย็นอยู่ในหุ้นตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมี มีหลายตัวเนาะที่เกินที่มี อะไรอะเงินปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเกิน สองเปอร์เซ็นต์ ก็มีเนาะอาจจะมีถึง สี่ถึงห้า เลยก็ได้ เนาะบางบางตัวก็คือมีถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยซึ่งน่าสนใจมากเลยนะคะฉะนั้นเพื่อนๆมาลงทุนกันเถอะค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะคะ